มาทำส้มตำกันจ้ะทุกคน พริก 20 เม็ดนะคะทุกคน ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปแล้วนะคะ ก่อนครบนะคะ ที่เด็ดของเราอยู่ตรงนี้นะคะ ปลาร้าสูตรแม่อีพิมพ์ค่ะ ไม่ต้องเติมผงชูรสเลยนะคะ ใส่ปลาร้าอย่างเดียวจบเลย ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาเล็กน้อยนะคะ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จากนั้นใส่เส้นมะละกอนะคะ พอใส่เส้นมะละกออีกเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกเช่นเคยค่ะ ตำให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วลองชิมดูนะคะ อร่อยเลยค่ะ รอบเดียวจบ เดี๋ยวตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ส้มตำปลาร้าค่ะ พริก 20 เม็ด สูตรนี้ไม่ใส่ผงชูรสนะคะ น้ำปลาร้าขวดเดียวจบเลย ไปค่ะ